ค่ะ นี่ คุณค่ะ กอเดียว บ่เด้อ ไปค่ะ เก็บเห็ดกันต่อจ้า Hittar du någonting? Inte än. <laughs> เข้าป่าร้อยโลกันค่ะ ไปต่อค่ะ เที่ยวดูธรรมชาติ ออกกำลังกายในป่า เก็บเห็ดน้ำต่อกับทูมัดเด้อพี่น้อง อุ้ยนาน <laughs> หิวถังผิดหู หิวถังผิดหู อย่าไม่ถังเฮียในป่าอีกเนาะเนาะ ถังเฮียในป่ากะ อุ้ยแมงกัดหัว ไป ไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ลุยกันต่อค่ะ ต่อให้แฟนเอาถังไปตั้งไว้ใกล้ๆ ทางสินั่น แบกข้ามเขาไปทางออกนะจ๊ะ เอาไปตั้งไว้พุ่นก่อน นี่ก็สิเก็บวนไปหาหมองถังเลยค่ะ เก็บวนไป นั่นแอรีฟูกำใต้หัวต่อแล้ว ต่อเอาหมวกกันหมวกอาบน้ำคุ้มผมมานะมันกับบ่ไหวมันกับหมุนเงี้ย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 เข้าไปหมองท้ายทอย หมุนเข้าไปให้เก้านะจ๊ะ ก็เขาอยากกินเนาะก็ปล่อยเขา ปล่อยบ่ได้ดอกกะ นี่ลุยกันต่อค่ะ งานคือเงินเงินคืองาน ป่าเห็ดสวีเดนก็คืองานเหมือนกันนะคะ เก็บเห็ดก็คืองานชนิดหนึ่ง แถบนี้ต้องมาเก็บรอบนึงแล้วค่ะ รอบนี้ก็เห็ดมันก็เลยไม่ได้เน่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็ดมันก็เลยบ่ได้เน่าในแถบนี้จ้ะ ที่ แลนออกป่านะคะ แลนออกป่าแล้วก็ตอนมือเหงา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  มุมนี้นะคะ ก็เริ่มจากตรงนี้มาแล้วก็ ก็เริ่มเข้าเขตเก่าที่ต่อกับแฟนเก็บแล้วเนาะจ้ะ รอบนี้เห็ดก็เลยบ่ได้เน่าเนาะ มองจุดนี้เนาะค่ะ ต่อเด็ดขาออกจากน้อยก่อนเด้อ มันจังสิบ่ไปสกปรกปานใดเนาะจ้ะ สิได้ไปถึงบ้านก็สิได้ตัดขาออก ปัดออกนิดหน่อย ค่ะ เหลืองอารามเลย เต็มไปหมดเลย สวยด้วย ถ้าได้เอามีดมามันจับเลย ก็ได้เอามีดมานี่บ่ได้ไปบ่ได้ไปทำความสะอาดอยู่บ้านอีกเลยจ้ะเนี่ย เพราะว่าเห็ดมันพ่นขึ้นดินมันงามนะจ้ะ เห็ดมันพ่นขึ้นงามแล้ว บ่ได้สกปรกหลาย โอ้ยเนาะ มื้อนี้แหม เตรียมมาอย่างดีเด้ อืม อืม ถังขวบอยู่ในรถ ก็พอดีล่ะบ้า เพิ่นอยากให้ไปเม้าม้อย นั่งตัดขาเห็ดเม้าม้อยอยู่นั่นบ้านเนาะจ้ะ เพิ่นอยากให้ไปนั่งเว้าม้อยนำ มันจังบรรยากาศดี บ่แม่นอยู่แต่ในป่าหาเห็ดเพิ่นว่า <laughs> ได้เห็นแต่มือกับเห็ดหลายพะนะให้เห็นหน้าอันต้อล่านำแน่พะนะเพิ่นว่าดีเนาะจ้ะ ก็จังว่าคลิปเก็บเห็ด คลิปเก็บเห็ดก็ต้องเห็นแต่เห็ดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ พูดกันไปเรื่อยเปื่อย ไล่สาระไปเรื่อยๆจังบ่ปวดหัว เอาสาระมาใส่หัวเลยมันปวด วันนี้บ่ห่างกันกับสามีที่จ้ะ มื้อนี้บ่ห่างกันจ้ะ ไปน้ำกันเรื่อยๆค่ะ ไปน้ำกันเรื่อยๆ เพราะว่าต้อบอกว่าต้อปวดหลังซะแล้ว เบิ้งนะคะพี่น้อง เหลืองเต็มอยู่พุ่นน่ะ เต็มอยู่จ้ะ เบิ้งแน่ อารามไป เก็บต่อค่ะ เห็ดก็ยังเยอะอยู่ค่ะทุกคนค่ะ สามีต่อเป่าปากเอิ้น อยู่พี่หลายคักหลายแน่เพิ่นว่า ก็เลยว่า ก็เจ้าบอกให้ข่อยมาทางนี้ก่อนสะดอกว่าหมองหันข่อยเห็นแล้วก็เลยว่าสิเนาะจ้ะ หมองหันข่อยเห็นแล้ว เจ้าบอกว่าเดี๋ยวก็เก็บจังมาเก็บ อยู่นี่ก็หลายให้กันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หลายทุกหมองอุ้ย มันขาขาด Du kan plocka älskling บอกให้แฟนเก็บเลย โอ้ยขาด ใบไม้กับสีเห็ดก็เริ่มเป็นสีเดียวกันแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย ดูค่ะ <laughs> เป็นสีเดียวกันแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่า ก็ได้ยางออกกำลังกายนำป่าเนาะจ้ะ ได้งานออกกำลังกายในป่าก็มีความสุข หลังจากเดือนนี้แล้ว ทั้งคนทั้งสัตว์ก็สิเข้าป่าแบบบ่ค่อยมีความสุขเท่าใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เดือนหน้าเพิ่นก็สิล่าสัตว์เนาะจ้า เพราะเพิ่นล่าสัตว์นี่ก็ คนก็เข้าป่าลำบากเนาะจ้า เข้าป่าก็ต้องระมัดระวัง ก็ต้องฮู้ว่าป่าใดเพิ่นล่าหรือบ่ล่าเนาะจ้า แล้วก็สัตว์เพิ่นก็สิ เวลาไปทำงานก็คือกันค่ะ ต้องระวังมากช่วงเดือนหน้าจ้ะ เพราะว่าคนล่าสัตว์แล้วสัตว์มันสิแล่นแตกตื่นนะคะ สัตว์สิแล่นแตกตื่น ออกมาถนน นะคะ ออกมาถนน ขับรถก็ระมัดระวังกันค่ะ ช่วงเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวนี้มันก็มืดไว้เนาะจ้ะพี่น้อง มืดไว้ แจ้งซ่ามืดไว้ค่ะ แถบนี้ มันก็สิอยากเน่าแล้ว ข้างก้อนต่อบ่ได้มามุมนี้เนาะจ้ะ ขายาว ขาเพิ่นอยู่ใต้มอส แต่ว่าทางข้างในต่อก็บ่ได้มาอันเที่ยวก่อน สิมื้อนี้สิมีเวลาไปย่างเบิ่งจุดข้างในกันอยู่ดอกจ้ะมื้อนี้จ้ะ เที่ยวก่อนข้างในบ่ได้เข้าเบิ่ง เก็บเอาตะวนเขาน้อยลงจ้องนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวก่อนเนาะค่ะ ต่อก็สิได้ดื่มกาแฟจักหน่อยก็เนาะจ้าบัดนี้เนาะ พักดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งเนาะจ้า ทุกคนก็ดูโฆษณาไปก่อนเนาะค่ะดูโฆษณาไปเพลินๆก็เนาะจ้า เป็นกำลังใจให้ต่อ อ่าอย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ต่อในเด้อจ้าพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งโฆษณาให้ต่อนำเด้อจ้า ไปค่ะ เก็บใต้ต้นไม้นี่กันนะมันมาหลายคักแท้ เบิ่งจ้า เหลืองเต็มไปเพิ่นเลยจ้า โอ้ยเสียดายบ่ได้เอามีดมานำ นึกว่ามันเอามีดมา บ่ได้ตัดขาออกไปพร้อม เพิ่งค่ะ พองามๆนี่แหละจ้ะ บ่ทันได้เฒ่า เอาได้ทุกดอกอยู่จ้ะ สวยๆ เบิ่งจ้ะเพิ่น ล้อมต้นไม้แล่นแค้นเลย เออเออยุงกัดหน้าผาก อย่าโบท็อกให้กันเถอะเว้ย ข้อยสิไปโบเองดอกทอกกันนะ ข้อยบ่มักของฟรี ทุกคนตู้ให้ดูตู้ให้ดูก่อนจ้ะเบิ่งค่ะ ถ้าแสงแดดอารามมากเลยค่ะ เบิ่งเพิ่นอยู่ใต้ใต้งาไม้นี่ นี่จ้ะแม่นเบิดเลยเด้ ยอ สามีต่อปิ้วปากเอินต่อจ้ะต่อเลยว่าอยู่นี้จ้าก็เลยว่าสิเนาะจ้ะ ยอก็คือว่าจ้าแหละค่ะ เป็นคำเดียวกันภาษาสวีเดนวันละคำค่ะ หยอ